นมแมวซ้อนคืออะไร ต้นนมแมวซ้อนมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Anomianthus ดัสซี ดาเนลเจซินแคลร์ จัดอยู่ในวงศ์กระดังงาหรือ ANNONACEAE ต้นนมแมวซ้อนมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า ตบหู ตีนตั่ง ตีนตังน้อย นมวัว เป็นต้น ต้นนมแมวซ้อนจัดเป็นไม้เถาเลื้อยที่อาศัยไม้อื่นพยุงตัวขึ้นไป สามารถเลื้อยไปได้ไกลประมาณ สี่ถึงแปด เมตร เปลือกเถาเรียบเป็นสีเทา ลำต้นเหนียว เนื้อไม้แข็ง มีกิ่งที่ปลายเป็นหนามแข็งอยู่ทั่วไปตามลำต้น ตามกิ่งอ่อนมีขนสีน้ำตาลขึ้นปกคลุม ขยายพันธุ์ได้ทั้งการเพาะเมล็ดและตอนกิ่ง ใบต้นนมแมวซ้อน ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับสองด้านในระนาบเดียวกัน ลักษณะของใบเป็นรูปไข่กลับแกมขอบขนาน หรือรูปหอกกลับแกมขอบขนาน ปลายใบเป็นติ่งแหลม โคนใบมนหรือเว้าเล็กน้อย ส่วนขอบใบเรียบ ส่วนที่ค่อนไปทางปลายใบจะมีขนาดกว้างกว่าส่วนที่ค่อนมาทางโคนใบ ใบมีขนาดกว้างประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร และยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร หรือหลังใบด้านบนเกลี้ยง ส่วนท้องใบด้านล่างมีขน ก้านใบป่องเล็กน้อย และมีขนสักๆขึ้นปกคลุม ยาวได้ประมาณ ห้า มิลลิเมตร ใบอ่อนมีขนนุ่มทั้งสองด้าน ดอกต้นนมแมวซ้อนออกดอกเดี่ยวหรือออกเป็นกระจุกตามซอกใบและปลายยอดประมาณ สองถึงสี่ ดอก ก้านช่อดอกเรียว ดอกเป็นสีเหลือง สีชมพูอ่อน หรือสีเหลืองอมชมพู ดอกมีลักษณะห้อยลง กลีบดอกมีหกกลีบ แบ่งออกเป็นสองชั้น ชั้นละสามกลีบวางสับวางกัน กลีบดอกบางเป็นรูปไข่ ปลายกลีบดอกแหลม ขอบกลีบดอกบิดเป็นลอนหรือเป็นคลื่น มีขนาดกว้างประมาณ สอง เซนติเมตร และยาวประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตร มีขนนุ่มทางด้านนอก ส่วนกลีบเลี้ยงดอกเป็นสีเขียว รูปไข่ มีสามกลีบ มีขนาดกว้างและยาวประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ด้านนอกมีขนสีน้ำตาลขึ้นหนาแน่น ออกดอกในช่วงประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนกรกฎาคม ดอกจะบานและโรยราภายในวันเดียว มีกลิ่นหอมอมเปรี้ยว ช่วงกลางวันมีกลิ่นหอมอ่อนๆ และจะหอมมากในช่วงเย็นถึงช่วงกลางคืน ผลต้นนมแมวซ้อนออกผลเป็นกลุ่ม มีผลย่อยประมาณ แปดถึงสิบห้า ผล ผลย่อยมีลักษณะเป็นรูปกระสวย หรือรูปทรงกระบอก ผิวผลเรียบ ผลสดเป็นสีเขียว เมื่อสุกแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง จนถึงสีแดงเข้ม มีรสหวาน ภายในมีเมล็ดประมาณ หนึ่งถึงสอง เมล็ด ประโยชน์และสรรพคุณของต้นนมแมวซ้อน หนึ่ง ลำต้นและรากนำมาต้มกับน้ำ ดื่มเป็นยาบำรุงน้ำนม ขณะอยู่ไฟของสตรี สอง ผลสุกมีรสหวานใช้รับประทานได้ สาม นิยมใช้ปลูกเป็นไม้ประดับทั่วไปตามรั้วหรือซุ้ม ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เม็ดไทย หากข้อมูลหรือการพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย